นักศึกษาทำความเคารพสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
การบ้านที่ให้ทำเสร็จยังคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ระบบประมวลผลข้อมูลอ่ะก็จะเป็นโดยอ้อมเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนตารางให้ดูนะคะ ที่เราใช้นะคะเหมาะสมที่จะใช้เพื่อสนับสนุนผู้บริหารระดับ นี่มันกี่โมงแล้วคะ
10 โมงค่ะอาจารย์
เรียนถึงระดับอุดมศึกษาแล้วนะคะก็ต้องมีความรับผิดชอบในการเรียน ไม่ใช่ทำตัวแบบนี้นะคะ
แปว
เบื่อไปไปดอก
เรามาดูตารางนี้นะคะตาราง DSS แล้วก็ตาราง EDP นะคะ สามารถใช้เพื่อสนับสนุนการตัดสินใจในทุกระดับนะคะไม่ว่าจะเป็นระดับสูงนะคะระดับกลางระดับต่ำนะคะ
เฮ้ยกูถ่ายไว้ดิ
ก็ถ่ายด้วย
ระบบสนับสนุนการตัดสินใจก็ ถ้าไม่เรียนก็ออกจากห้องไปเลยค่ะ ค่ะเรามาดูแบบฝึกหัดหน้า100นะคะมันจะมีแบบฝึกหัดอยู่2ข้อนะคะจะแบ่งให้ทำเป็น2กลุ่มนะคะกลุ่ม1ทำข้อ1นะคะแล้วก็กลุ่ม2ทำข้อ2อาจารย์ให้เวลาครึ่งชั่วโมงนะคะ
เอ็งจานสั่งงานแหละ
ของเราข้อหนึ่งคือข้อสอง
ขอกระดาษต้องมีปะ โหในงานเขาก็ไม่เสร็จหรอก
ง่วงอ่ะนอนแล้วนะ
ปากกาได้ปากกา
แล้วมึงเข้าใจเหรอที่อาจารย์พูดอะไรไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่อง
เขียนไปเถอะ
เขียนได้ด้วยเหรอ
แต่จะเสร็จปะ
ดินสองไหม
เดี๋ยวก็เสร็จเองเลย
โอ้ย
เอารูปไหมเดี๋ยวลองไปให้แท็กนะ
เออ
เสร็จยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ
อาจารย์ให้เวลาอีก1 นาทีนะคะที่เขียนค่ะ
ค่ะ ดูออกนะ
ศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา
อ้าวก็อาจารย์ผมบอกให้
อาจารย์ไล่อ่ะ อยู่ได้แล้ว
เธอก็ตั้งใจเรียนก็สิ
เถอะจ้ะ
บางคนก็นั่งก็สั่งงานตรงนี้
เดี๋ยวสั่งงานนะอีนี่ไปก็ไป